เตือนภัย ระวังอันตรายจากเลข สิบสาม หลักของบัตรประชาชน ไม่ควรเปิดเผยเลข สิบสาม หลักให้กับคนที่ไม่น่าเชื่อถือหรือแหล่งที่ไม่น่าไว้วางใจเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าด้านหลังบัตรประชาชนเราเนี่ย มันมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ไอ ดี ซึ่งมิจฉาชีพอะสามารถนำไปโจรกรรมข้อมูลทางการเงินเราได้เลยนะ และความหมายของเลข สิบสาม หลักบนบัตรประชาชนมีอะไรบ้าง เลขหลักที่หนึ่งก็คือประเภทบุคคล ซึ่งมีทั้งหมด เก้า ประเภท หลักที่สองถึงสามเนี่ยก็คือ รหัสจังหวัด หลักที่สี่ ห้า หมายถึงรหัสอำเภอเทศบาลที่เกิด หลักที่หกถึงสิบ หมายถึงกลุ่มบุคคลแต่ละประเภทตามหลักแรก หรือหมายถึงเล่มของสูติบัตรเรานั่นเอง หลักที่ สิบเอ็ด สิบสอง ความหมายก็คือ คือใบสูติบัตรของเราอยู่ที่เล่มเท่าไหร่ ใบอะไร เลขที่เท่าไหร่ หลักที่ สิบสาม หมายถึงตัวเลขตรวจสอบความถูกต้องของ สิบสอง หลักที่ผ่านมา จำไว้นะทุกคน ด้านหลังหมายเลขบัตรเนี่ย มี Laser ไอ ดี อยู่ ห้ามไปเปิดเผยมั่วซั่วนะ เดี๋ยวซวยเอา เพราะมันสามารถโจรกรรมทางภาครัฐ และโจรกรรมทางการเงินเราได้เลยนะ โคตรน่ากลัวเลย ระวังระวังให้ดี และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วย กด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  สุดท้ายนี้อยากจะฝากสินค้าโดนใจ ราคาสุดคุ้ม หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย คลิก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 